เข้าคูหา เลือกรักชาติเบอร์อะไรครับพี่น้อง รักชาติเบอร์อะไรครับพี่น้อง รักชาติเบอร์อะไรครับพี่น้องชูเอาไว้ดูสื่อชูเอาไว้รักชาติเบอร์ 5รักชาติเบอร์ 5รักชาติเบอร์ 5ขอให้ท่านมีความสุขนะครับ วันที่ 30 ที่ผ่านมาเนี่ย นะครับ เราไปปราศัยที่บ้านทะเลทำไมถึงไปที่บ้านทะเล เพราะว่าคนชื่อดุยหรือสจดุย นะครับพื้นเพของท่านเป็นคนบ้านทะเล มีคุณตาคนหนึ่งอายุ 84 ปี นะครับบอกว่า ส่งลูกเรียนด้วยเงินที่ทำงานกับคุณพ่อสมชายเดือนละวันละ200 บาท นะครับเหลือเชื่อครับลูกจบปริญญาตรี2 คนเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง เหลือเชื่อจริงๆท่านบอกว่านึกถึงบุญคุณนะครับการได้ที่อยู่อาศัย นะครับให้ข้าวให้น้ำด้วยแรงที่เก็บสะสม นะครับ ลูกสาวนะครับทั้งสองคนเหลือเชื่อจบปริญญาตรีนะครับได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนี่คือบุญคุณถ้าเอ่ยชื่อคุณพ่อสมชายพี่น้องรู้จักไหมครับ รู้จักไหมครับรู้จักพ่อแก่คิงไหมครับพี่น้องครับ มองให้ไกลใจให้กว้างต้องสมชายคุณพ่อคิงเรานะครับเป็นคุณพ่อของท่านสจ นะครับท่านทำงานก็คงจะเห็นนะครับว่าในอดีตนั้นนะครับท่านก็เป็นคหบดีที่ทุ่มเทในการพัฒนาอำเภอสูงเนินนะครับหลายๆอย่างนะครับหลายๆเทศกาลหลายๆประเพณีก็ได้คุณพ่อสมชายเป็นผู้ริเริ่มนี่คือผลงานเล็กๆน้อยๆหลังจากที่ลูกชายของท่านชื่อรักชาตินั้นเติบโตขึ้นมาท่านก็ฟูมฟักนะครับสามารถที่จะครอง
13 ท้องถิ่น ความต้องการของแต่ละที่ไม่เหมือนกัน แต่ที่ถือว่าเป็นยอดนิยมได้ยินบ่อยๆเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน น้ำไหลไฟสว่างทางสบาย อันนี้ครับเกิดขึ้นบ่อยๆพี่น้องเราอยากได้พี่น้องเราอยากดีถนนที่ถนนขึ้นโคกไปเลยครับไปกู้มันไปแรงต่างเลยครับไปเก็บมันไปเก็บของโคตรเนี่ย พี่น้องเราวันนี้ อยากจะให้มันจนสักทีนะครับอันไหนที่มันจะไปจนก็อยากให้มันมี ถนนคอนกรีตให้มันจนสักที นี่คือสิ่งที่ผมได้รู้ได้เห็น ขณะเดียวกันเนี่ยพอไปกู้นะครับไปกู้มันนะครับหรือไปเกี่ยวเข่ามาสำคัญอีกอย่างหนึ่ง ของได้มาแล้ว ราคาถ้ามันต่ำโอ้มันจะอยู่ได้ไง กว่าจะปลูกขึ้นมาได้นะครับกว่าจะปลูกขึ้นมาได้ค่าปุ๋ยค่าแรงเดี๋ยวนี้ค่าแรงเฉพาะตัวเองนะครับจ้างเพื่อนบ้านเราเดี๋ยวนี้ก็หลายร้อยแล้ว ค่าปุ๋ยก็จะเป็นพันละ เพราะฉะนั้นนะครับรู้เลยต้นทุนมันสูง เราก็ฝันว่า ถ้าเก็บเกี่ยวขึ้นมาได้ ราคามันต้องดี สิ่งนี้เป็นสิ่งที่พื้นฐานที่ผมนะครับพอรู้นะครับแล้วก็อยากให้นะครับรพ.สต.เอ่ยโรงพยาบาลเอ่ย นะครับได้รับการดูแลเยียวยาพวกเราเพื่อให้พวกเรามีสุขภาพที่ดี หรือแม้แต่ นะครับหรือโรงเรียนกุดเวียนโรงเรียนเนี่ยให้เขามีโอกาสนักเรียนได้มีการศึกษาที่ดีเพื่อเราหวังว่า ลูกหลานของเราในอนาคต จะได้เจริญเติบโตมีความรู้ มีความสามารถและสามารถดูแลครอบครัวมีหน้าที่การงานฐานะที่ดี สิ่งต่างๆเหล่านี้คือสิ่งที่พวกเราทุกคนคิดร่วมกัน ในฐานะเป็นคนสูงเนินกิจกรรมต่างๆที่ผมได้มีโอกาสมาร่วมกับพวกเรา คือความเป็นพี่เป็นน้องความรักความผูกพัน ฉะนั้นครับพี่น้องครับ หลายครั้งที่ผมเรียนนะครับเมื่อกี้ว่า งบประมาณที่จะเอามาลงเนี่ยมาทำแต่ละที่ ถ้าเส้นนี้นะครับขณะนี้นะครับทำด้วยกัน2คนอบต.ส่วนหนึ่งอบจ.ส่วนหนึ่งนะครับตั้งแต่บ้านโป่งยาวไปถึงเนี่ยเฉพาะรอบใหม่ที่ทำมาเนี่ย วันนี้ทำมาได้ประมาณรวม5 ปี ยังเหลืออีกตั้งหลายช่วง กว่ามันจะเสร็จประมาณไม่ต่ำกว่า 7-8 ปี ค่อยๆทีละขยอกล้านบ้าง2 ล้านบ้างก็ได้แค่นี้เพราะงบประมาณอบจมันมีมันได้ประมาณแค่นี้ ผมก็มีความคิดได้เคยเห็นไปเห็นของคนอื่นนะครับของคนอื่นเขาบอกว่า ถ้า เป็นสส เป็นสส โอกาสที่จะไปพูดในสภาผู้แทนราษฎร โอกาสที่จะไปขอผลักดันงบประมาณจากกระทรวงนะครับหรือทบวงกรมต่างๆถนนเส้นนี้ที่ต้องทำเกือบ10 ปีในการแก้ไขเผลอๆใน10 ปีไปพอทำเสร็จปั๊บเริ่มต้นพังใหม่เลยเป็นวัฏจักรแต่ถ้าเกิดว่าไปอย่างนี้เผลอๆเหลือแค่2 ปี เพราะ มันคงไม่เป็นทีละครั้งล้านหนึ่ง2 ล้าน นะครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันอาจจะได้6-7 ล้านทีหนึ่งทีหนึ่ง2 ทีจบ ถนนเวลามันพังมันก็อยู่อีก10 ปีกว่ามันจะพังโอเคอย่างนี้ดีกว่าโอเคทำไปปั๊บวิ่งไปอ้าวพอไปสุดไปข้างหน้าเริ่มพังไปไม่มันเป็นวัฏจักรเลยมันไม่ไหว ฉะนั้นนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่ผมรู้และผมได้เห็นและผมได้คิดแล้วก็คิดว่าวันหนึ่ง อยากมีโอกาส อยากเสนอตัวกับพี่น้อง แต่ขณะเดียวกันเนี่ยทำอย่างไรนะครับที่มานั่งคิดว่า วันนี้เนี่ยสูงเนินครับพี่น้องครับ เดี๋ยวนี้สูงเนินเขาแยกเขตนะครับตั้งแต่การเลือกตั้งครั้งที่แล้วแล้ว เดี๋ยวนี้ในเขตเราเนี่ยครับพี่น้องประกอบไปด้วยสูงเนินเต็มอำเภอ ขามทะเลสอเต็มอำเภอ โนนไทย มีทั้งหมด10 ตำบลแต่ว่าอยู่ในเขตเรา7 อำเภอ ประชากรทั้งหมดครับพี่น้องครับประชากรทั้งหมดของเขตเนี่ยนะครับของเขต3อำเภอเนี่ย มีทั้งหมด160,000 กว่าคน พี่น้องครับรู้ไหมครับว่าเป็นคนสูงเนินทั้งอำเภอเนี่ยกี่คนครับ พอลองเดาดูครับกี่คนครับ ลองเดาครับ 80,000 กว่า ครึ่งหนึ่งของ160,000คือ 80,000 กว่าใช่ไหมครับ ครึ่งหนึ่งของ160,000คือ 80,000 กว่าเป็นประชากรของโนนไทย 50,000 เป็นประชากรของขามทะเลสอ 30,000 เพราะฉะนั้นเนี่ยครับในเขตเราเนี่ยขามทะเลสอ 30,000 โนนไทยอีก 50,000 รวมเป็น 80,000 เท่ากับอำเภอสูงเนิน3อำเภอเนี่ยแปลว่าอำเภอสูงเนินเนี่ย นะครับมีประชากรมากกว่าเขา 50% ถือว่า เป็นอำเภอที่ใหญ่ที่สุดของเขตนี้ใช่ไหมครับพี่น้องครับ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บ วันนี้นะครับหลายท่านผมเรียนถามนิดนึง ท่านเคยเห็นสสที่เป็นคนสูงเนินแท้ๆแล้วก็เคยทำหน้าที่ในเขตที่อยู่มีอำเภอสูงเนินด้วยเคยมีไหมครับ เคยมีไหมครับ คนสูงเนินแท้ๆนะครับผมเคยถามนะครับปรากฏว่าเขาบอกว่าเคยมีอยู่ ครับมาแล้วเดี๋ยว เจอกันไม่ได้ แต่ว่าตั้งแต่ อบตทำงานร่วมกับอบจสร้างบ้านใหม่ๆนี่มีความสุขแค่ไหนหน่อย ครับ ก็ นำเรียนอีกทีครับว่า ตั้งแต่ที่ผมจำได้อายุผมเนี่ยอีกไม่กี่วันก็จะ60คือกันนะครับ ผมเนี่ย ยังไม่เคยเห็นสส ที่อยู่บ้านเราเป็นคนสสคนสูงเนินแท้ๆแล้วเป็นสสในบ้านเลยนะครับยังไม่เคยเห็น ฉะนั้นนะครับ วันนี้เนี่ยที่ผมเรียนว่า อำเภอสูงเนินเป็นอำเภอที่ใหญ่ที่สุด ของเขตนี้ พี่น้องคิดว่า ถึงเวลาแล้วหรือยัง ถึงอะไรครับ ถึงเวลาที่คนสูงเนินจะมีสส เป็นคนบ้านตัวเองได้แล้วหรือยังครับ
ได้แล้วตบมือดังๆหน่อย
พี่น้องครับ วันนี้ถึงมาบอกมากล่าว แต่ก่อนหน้านี้ครับพี่น้องครับเคยมีการคุยกัน ว่าสูงเนินเนี่ยยังไม่เคยมี เรามาลองเฟ้นหากันสูงเนินนะครับว่าใครเนี่ยเหมาะสม เขาก็มาพูดคุยกัน สุดท้าย เขาก็บอกว่าณเวลานี้ รักชาติ หรือเสียดุย นาที่จะมีความพร้อมมากกว่าเขา เหตุผลครับพี่น้องครับเมื่อกี้ผมบอกแล้ว ผมเนี่ยอยู่การเมืองท้องถิ่นพี่น้องเห็นมา30 ปี นายกเคยเป็นประธานเคยเป็น ประสบการณ์ต่างๆรู้ สถานที่ต่างๆในพื้นที่ของอำเภอสูงเนินรู้ หลายท่านรู้จักกัน รู้ผมก็รู้จักท่าน นี่คือความผูกพัน อีกประเด็นหนึ่ง เมื่อก่อนเนี่ยเรายังไม่เคยได้ถึงตรงนี้ คนเรานะครับถ้ามีโอกาสไม่เคยมีใครแก่เกินเรียน พี่น้องครับ ผมนะครับเมื่อ กลางปีที่ผ่านมา เพิ่งเขารับปริญญา ปริญญาอะไรครับ ปริญญาเอก ถือว่าการศึกษาสูงสุด นะครับเป็นด็อกเตอร์กับเขาเหมือนกันนะ <laughs> เป็นด็อกเตอร์กับเขาคือการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องการศึกษา ไม่ได้ด้อยกว่าใคร เรื่องฐานะทางสังคม ที่พี่น้องจากที่อื่นมองมาที่คนสูงเนินก็คิดว่าเขาเนี่ยรู้จักเฒ่าแก่มาก่อนคนต่อมาก็มารู้จักนึกถึงหน้าผม ฉะนั้นนะครับผมวันนี้ผมเหมือนเป็นตัวแทนของคนสูงเนิน และนะครับที่ประชุมได้มีการพูดคุยกันเรียบร้อย สุดท้ายบอกว่าครั้งนี้ เราเอาสจ.ดุยเขาก่อน เอารักชาติก่อน แล้วให้รู้มาแข่งเป็นตัวแทนของคนสูงเนินสู่กับคนอื่น พี่น้องครับ เป็นมติ นิดนิดหน่อยหน่อยจากคนที่ร่วมกันคิดผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่ที่มีความคุ้นเคยนะครับในหลายๆตำบล วันนี้ครับเมื่อตัดสินใจไปสมัครมาแล้ว ได้หมายเลขอะไรครับ หมายเลขอะไรครับ พอไปมาแล้ว ก็ต้องมาบอกกับพวกเรา เพราะว่า ก่อนที่จะไปบอกคนอื่นต้องบอกคนในบ้าน คนในครอบครัวก่อนใช่ไหมครับ ถ้ามั่นใจมาเส้นปั๊บมาบอกคนในครอบครัวเอาเด้อ ผมจะไปผมอยากจะขอให้พวกเราสนับสนุนกัน เพราะว่าพี่น้องถ้าคนสูงเนินนะครับที่อยู่นี่ วันนี้ฟังแล้วเห็นดีด้วยไปบอกในบ้านเท ให้คนสูงเนินรักชาติเบอร์ 5โอกาสที่จะได้รับชัยชนะมีสูงมาก เหตุผลก็คือว่า ถ้าเราช่วยกันนะครับผมมั่นใจเลยแต่ว่าผมจะคำว่าผมก็มั่นใจ พี่น้อง คนโคกมะกอกคนบ้านดอน และก็คนหมู่13ผมมั่นใจเพราะคุ้นเคยกัน ดังนั้นนะครับผมก็เลยนำเรียนว่า ถ้ากันนี่เนี่ยเราสามารถชนะสักหมื่นสองหมื่น ไปอีก2 อำเภอ เพราะว่าเราเพิ่งจะไปเจอเขานะครับไปเจอเขาเขาอาจจะยังมีคุ้นกับเรา แต่เชื่อมั่นว่าเขาก็น่าให้โอกาสของเราไปโนนไทยได้คะแนนเสมอกันไปขามทะเลสอได้คะแนนเสมอกันสูงเนินชนะหมื่นสองหมื่น พี่น้องคิดว่าไงครับถ้ามันเป็นอย่างนี้เราได้ไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ผมก็กราบขอทุกท่านแล้วทุกท่านจะให้ไหมครับ ยืนยันนะครับ กราบขอบพระคุณไว้ก่อนนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่สอง นะครับครั้งแรกถามเกียงกันเสมายืนยัน เมื่อกี้ไปวัดตากแดดยืนยัน มาก็นี่ยืนยัน พรุ่งนี้ผมไปนนค่า2 จุด ต่อไปไป โค้งยาง ไปโคราชแล้วเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวจะได้ไปบอกเขาต่อ เอาให้จบก่อนพูดถึง แต่ขณะเดียวกันครับวันนี้พี่น้องคนไทยบอกรอไม่ไหว เห็นบอกว่า เอาอย่างนี้แล้วกันกลางวันนะครับอาจจะเริ่มจากประมาณสักวันที่5ที่6เนี่ยกลางวัน พบปะกันโนนไทย กลางคืน มาบอกมาฝังกับพวกเราชาวสูงเนิน เพราะเวลามันเหลือสั้นครับเหลือวันนี้เนี่ยนะครับถึงวันที่8 กุมภาพันธ์ตอนนี้เหลือแค่37 วัน แต่ผมต้องดูแลนะครับต้องไปหาทั้งหมด23 ตำบล เฉพาะวันละตำบล ก็ ไม่ทันแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับนอกจากนั้นมันจะมีวันอื่นๆที่มันจะต้องโอเคไปประชุมอะไรต่างๆด้วยเพื่อเตรียมการในการเลือกตั้ง มันจะไม่ทัน ก็เลยต้องกราบขอบคุณครับวันนี้ครับความกรุณานะครับของทุกท่าน จากทั้งหมดที่อยู่นี่ ให้โอกาสให้ความเสียสละ หลายคนวันนี้นะครับตอนนี้6 โมงครับเริ่มหิวเข่าแล้วขอเวลาอีกแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ อีกแป๊บเดียวอีกแป๊บเดียว <laughs> ถือว่าปีใหม่นะครับ ผมประกาศขอพรทุกท่านไปในตัวเนาะนะครับเลยถือโอกาส ฉะนั้นครับ วันนี้ครับเมื่อทุกท่าน นะครับผมนะครับท่านสัญญากับผมแล้ว ว่าจะช่วยกัน ก็ การเมืองวันนี้ระดับสส ระดับชาติ มันต้องมีการสังกัดพรรค มีการสังกัดพรรคด้วย วันนี้หลายท่านนะครับคงรู้อยู่แล้วครับว่า วันนี้พรรคที่จะมีโอกาสเป็นรัฐบาล ต้องเป็นพรรคใหญ่ พรรคที่จะมีโอกาสนะครับเป็นรัฐบาลสิ่งหนึ่งถ้าเป็นรัฐบาลแล้ว สิ่งที่ดีคือ โอกาสที่ทีมรัฐบาลเนี่ยจะจัดสรรงบประมาณลงมา ง่ายขึ้น ดีกว่าฝ่ายค้าน อันที่สอง นอกจากเป็นรัฐบาลแล้วครับ ก็ จะนะครับสามารถนะครับตัวผมเองเนี่ยสามารถนะครับที่จะไปประสานนะครับกับตัวรัฐมนตรีไปประสานกับเจ้ากระทรวงนะครับหรือนะครับหรือกรมต่างๆและขณะเดียวกันก็เอาเรื่องต่างๆไปพูดในสภาเพื่อเขาจะได้จัดสรรงบประมาณลงมาสู่บ้านเรา อันนี้คือสิ่งที่ตั้งใจดังที่เรียน ฉะนั้นครับวันนี้ท่านนะครับคงเห็นนะครับว่าวันนี้เนี่ยที่มีรุ่นกันมีแคนดิเดตกันมี3พรรคสีส้ม สีแดงสีน้ำเงิน สีส้มหลายๆคงรู้ สีแดงสสเก่าเขาเป็น สีน้ำเงิน คือ ที่ที่ผม ไปสมัครและไปสังกัดคือภูมิใจไทย พี่น้องครับ ผมนำเรียนกับทุกท่านว่า สิ่งหนึ่งในการตัดสินใจนะครับถ้าผมไปอยู่พรรคที่เล็กกว่านี้ โอกาสที่จะเป็นรัฐบาลนะครับและปีเจ้ากระทรวงหลายๆกระทรวงเนี่ยยากพี่น้องประชาชนของเราเดือดร้อนไม่เหมือนกันการไปประสานงานเนี่ยครับมันอาจจะต้องไปหลายๆกระทรวง โอกาสที่อยู่พรรครัฐบาลพรรคใหญ่ มี ภูมิใจไทยก็เป็นอีกพรรคหนึ่งที่เป็นแคนดิเดตที่มีโอกาสจะได้เป็นรัฐบาลเป็นผู้จัดตั้ง รัฐบาลมีโอกาสเป็นนายก3 เดือนที่ผ่านมา ท่านคงเห็นนะครับ นายกอนุทิน ทำงาน ได้เป็นอย่างดี สามารถยืนยัดสามารถเป็นกำแพงนะครับป้องกันอธิปไตยทำงานร่วมกับสภาความมั่นคงทำงานร่วมกับกองทัพนะครับจนขณะนี้เนี่ย เหมือนเขมร ยอมนิดๆแหละยอมนะครับแต่ว่า ความเป็นเขมรเนี่ยเราไว้ใจไม่ได้ ทหารยังตึงอยู่แต่อย่างน้อยๆครับตอนนี้ครับเกินกว่า72ชั่วโมงแล้ว หลายคนที่ไปอยู่ศูนย์ผู้พักพิงพี่น้องที่อยู่แถวนั้นเริ่มกลับไปนอนบ้านได้แล้ว นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราเห็นว่า ตัว ท่านอนุทิน มีความรักชาตินะครับเป็นอย่างมาก ฉะนั้นนะครับเมื่อ เรามีนายกนะครับที่มีความรักชาติ เรามีนายกที่มีความสามารถยืนคุย สามารถตอบโต้ กับประธานาธิบดีสหรัฐ กับประธานาธิบดีจีน ได้อย่างถึงพริกถึงขิง สามารถอ้อน ให้จีนซื่อเข่า ข้าวหอมมะลิ นะครับ 500,000 ตัน เป็นไงครับพี่น้องครับท่านทำงานร่วมคิดนะครับนายกทำงานร่วมคิดครับรัฐมนตรีสุปจีหญิงเก่งคนนี้ครับเก่งค้าขายเก่ง เป็นไงครับท่าน พอไปบอกนะครับพอไปร้องขอจีน ให้ช่วยเรื่องข่าวสาร 500,000 ตัน สิงคโปร์ซื้อ100,000 ตัน ขายมันในซาอุ10,000 ตัน วันนี้ครับ ข้าว หอมวันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ เท่าไหร่ครับพี่น้องครับ16 บาท16 บาท ก่อนหน้านั้นครับตอนที่ยังไม่ได้มาเนี่ยตอนยังไม่ได้เข่าย้อนกลับไปแค่ 2-3 เดือนเนี่ยราคาเท่าไหร่ครับ13บางคนผมบอกบางคนก็บอกว่า 7-8 บาทก็มีนะครับ นี่ครับคือสิ่งหนึ่งนะครับสมัยก่อนนำเรียนกันทุกท่านว่า สิ่งหนึ่งพี่น้องเรานะครับทุกท่านส่วนใหญ่ในเนี่ย 8-90% ส่วนใหญ่เป็นอาชีพเกษตรกรรม ปลูกข้าวปลูกมันปลูกข้าวโพด แถวนี้เอาก็ค่อยอาจจะน้อย นี่ครับสินค้า3ตัว เวลาปลูกอยากให้มีน้ำพืชสามารถเพาะปลูกได้ เวลาเพาะปลูกเสร็จแล้วได้ผลผลิตมา อยากได้ราคาดี ความฝันของพวกเราคืออยากได้ราคาดี ฉะนั้นนะครับสิ่งหนึ่งเป็นหนทางหนึ่งที่จะทำให้ราคามันยืนได้ ก็คือ วันนี้เนี่ยภาครัฐคือรัฐบาลที่เราหวังไว้ จะต้องนำสินค้าเกษตรต่างๆเหล่านี้ ไปขายประเทศต่างๆนี่เป็นมา2 เดือนนะครับเป็นมา2 เดือน3 เดือนขายได้แล้ว2ประเทศอย่างน้อยๆ600,000 ตัน พอ600,000 ตันปุ๊บของเราได้ระบายออกโรงสีก็เริ่มนะครับเขานะครับโรงสีเนี่ยรวมเขาเอาไปขายส่งขายเมืองนอกโรงสีก็ต้องมารับซื้อข้าวเปลือกจากเราราคามันก็เยอะราคามันก็เยอะ2 เดือน3 เดือนทำได้ขนาดนี้ ท่านสุปจีท่านบอกว่า ถ้าได้ให้โอกาสพี่น้องให้โอกาสภูมิใจไทยให้โอกาสรักชาติไปทำหน้าที่นะครับในสมัยหน้า ท่านจะพยายามไปขายสินค้าต่างๆเหล่านี้ ให้ในหลายประเทศ จากที่เราเคยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราเป็นเจ้าพ่อในการขายเขาอันดับที่1ของโลก มาตอนหลังเรามาแพ้เวียดนามมาแพ้อะไรต่างๆเพราะราคาเขาเราสูงกว่า ราคาของก็อื่นราคาเขาต่ำกว่าเหตุผลที่เขาต่ำกว่าว่าค่าแรงเขาถูกกว่าเรา ค่าแรงบ้านเขายัง100 กว่า200ของเรา300 400 500 ปุ๋ยเราแพงกว่าเขา มันเลยทำให้ต้นทุนมันสูงพอต้นทุนมันสูงปั๊บพวกเราก็เลยจำเป็น ที่จะต้องอยากได้ราคาที่ดี ฉะนั้นนะครับวันนี้เนี่ย นะครับหลังจากผ่านฤดูนี้ไป ท่านรัฐมนตรีบอกว่า เราต้องมาช่วยกันคิดเพราะว่าพันธุ์ข้าวของเรานั้น มีหลายพันธุ์ข้าวเลย เราเลือกพันธุ์ข้าวที่ดีข้าวที่มีคุณภาพแล้วมาปลูก แล้วเมื่อมีมาปลูกข้าวเราเนี่ยหนีคนอื่นเช่นข้าวหอมมะลิคนอื่นเขาปลูกไม่ได้แต่เราปลูกได้ เป็นที่นิยมเป็นคุณภาพสินค้าคุณภาพสามารถเอาขายและราคาได้ดีขึ้น ฉะนั้นนี่ครับคือสิ่งที่ ฝ่ายเศรษฐกิจ ของพรรคภูมิใจไทยตั้งแต่นายกนะครับตั้งแต่ท่านรัฐมนตรีสุบัญชีทำสิ่งต่างๆเหล่านี้เพื่อให้พวกเรา มีสินค้าขายสินค้าได้ราคาดี เมื่อไม่กี่วันนี้ครับหลายท่านนะครับถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใครถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ ผมคิดว่าไม่น้อยครับ2 เดือนที่ผ่านมาก็ยังได้เติมเงินนิดหน่อยเนาะ รอยยิ้มเลย <laughs> หลายท่านนะครับ เปิดเป๋าตุง ทำคนละครึ่ง แม่เมื่อก่อนนี่กว่าจะร้านค้าทั่วไปนะครับกว่าจะขายเข่าขายเอาตั้งร้านขึ้นมาเนี่ย ไอเราลำพังนะครับเงินที่จะใช้จ่ายได้มามันก็ไม่พอจะไปซื้อ โอ้คิดแล้วคิดอีกเลยต้องไปซื้อกับเข่านะครับซื้อของมาเนี่ยต้องมานั่งทำเองจะได้ประหยัดลงมาหน่อย แต่พอครับมีคนละครึ่ง อย่างน้อยๆบางท่านก็ 2,000 บางท่านก็ 2,400 นะครับเวลาไปใช้ไปซื้อของร้านค้าซื้อร้านอาหารเนี่ย400 บาทนะครับ400 บาทก็คือรัฐออกให้200เราออก200ร้านค้าจากที่ขายไม่ค่อยได้วันนี้ขายได้ เงินทุนหมุนเวียนเงินทุนหมุนเวียนเงินทุนหมุนเวียนทุกคนนะครับตัวเราเองเราใช้บัตรเราก็สบายใจใช้คนละครึ่งก็จากที่เราจะต้องเสีย 4,000 ก็มาเหลือแค่ 2,000 ร้านค้าก็จากที่บางทีขายได้400 500พอมีคนละครึ่งก็ขยับขึ้น มียอดต่อวันขึ้นแต่ก็เสียดายครับ ปรากฏว่าพอมันมายุบสภาเร็วไปหน่อย ครั้งที่แล้วนะครับรัฐบาลตั้งใจว่า จะยุบสภา 31 นะครับตามที่เป็นข่าว 31 มกราคมโอกาสที่จะได้เฟส 2นะครับได้มาเติมอย่างผมจะได้เติมแค่ 2,000 2,400 แค่พอได้ครับ ก็เลยอดเลยครับเพราะมันยุบสภาซะก่อนนะครับแต่ผมเชื่อมั่นว่า นโยบายนี้นะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยผมว่าในอนาคตเป็นเรื่องสิ่งที่ดี ผมก็ว่า นะครับเมื่อพรรคนี้เข้าไปใหม่ น่าจะผลักดันตัวนี้มาให้กับพวกเราอีกที ฉะนั้นนะครับวันนี้ครับพี่น้องครับ โอ้มืดแล้วครับหลายคนก็เริ่มหิวข้าวจริงๆจังๆแล้วครับเพราะว่ากว่าจะเลิกก็เราไป ทำกับข้าวกันนิด พี่น้องครับ ผมมานำเรียนกับทุกท่านมากราบขออาสา มาขอความกรุณาพี่น้องอยากให้ไหมครับ ให้คนสูงเนินนะครับ ให้ด้วยการทำยังไงครับกาเบอร์อะไร กาเบอร์อะไร แล้วคนสูงเนินนะครับจะได้มาทำหน้าที่เป็นผู้แทนของท่านทำให้เขารู้ไปที่อื่นก็พูดว่าบ้านฉันบ้านกูก็มีสสคนบ้านเหมือนกัน ไม่ใช่แต่บ้านอื่นนะครับก็ขอฝากทุกท่านครับและก็ขณะเดียวกันครับวันนี้ก็เป็นวันที่2นะครับปีใหม่เพิ่งผ่านมานะครับก็เมื่อวานนี้ฉะนั้นนะครับก็ขออนุญาตนะครับ อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลและพิภพนะครับได้ดลบันดาลประทานพรให้กับทุกท่านที่อยู่ที่นี่และอยู่ที่บ้าน ขอให้ท่านทุกท่านนั้นมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงนะครับการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่มาเยือนมีรายได้จากการค้าจากการขายมีรายได้จากการทำงานผลผลิตถูกต้องฝนตกตามฤดูกาลผลผลิตได้เต็มที่ราคาดีๆนะครับแล้วพวกเราจะมีแต่รอยยิ้ม เมื่อมีรอยยิ้มเราก็มีเสียงหัวเราะเสียงดัง 5 5 5 5 5 5 5ครับทุกดีครับกราบขอบคุณทุกท่านครับ
ครับพี่น้องทุกท่านครับนี่คือคนสูงเนิน ที่อาสาเป็นตัวแทนของพี่น้องนะครับวันที่เข้าคูหา เลือกรักชาติเบอร์อะไรครับพี่น้อง รักชาติเบอร์อะไรครับพี่น้อง รักชาติเบอร์อะไรครับพี่น้องชูเอาไว้ดู สื่อชูเอาไว้รักชาติเบอร์ 5รักชาติเบอร์ 5รักชาติเบอร์ 5ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับอย่าลืมนะครับผม ขอให้ทุกท่านมีความสุขทุกท่านครับผมขอเสียงปรบมือกับตัวเองดังๆหน่อยแล้ว บอกมือ บอกเลยบอกเลยบอกเลย บอกเลย